ท่านที่รักทั้งหลายครับ เราทุกคนนั้นล้วนเกิดมาจากพ่อแม่ นี่คือความแท้จริงของชีวิต เมื่อเราย้อนกลับไป ก็จะพบว่ามีพ่อแม่มากมายมหาศาลที่สร้างพ่อแม่ของเราขึ้นมา นี่คือข้อเท็จจริง นี่คือหลักการแห่งการสร้างสรรค์ หลักการเหล่านี้มันไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นเองได้ นี่คือข้อเท็จจริงเกี่ยวกับผู้สร้างที่สร้างหลักการขึ้นมา คุณพ่อซันเมนมูนนั้นเป็นผู้ที่ค้นพบหลักการเหล่านี้ และนำมาสอนเรา ความแท้จริงเหล่านี้จะช่วยปลดปล่อยมนุษยชาติจากวัฏสงสารหรือความไม่รู้ ซึ่งพระศาสดาทั้งหลายล้วนกล่าวถึงยุคต่อไปที่จะเกิดขึ้นในอนาคตก็คือเวลาปัจจุบันนี้ ภาพเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าพ่อแม่มากมายมหาศาลไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นเองได้ ดังนั้นข้อสรุปก็คือมันจะต้องมีพ่อแม่เริ่มแรกคืออดัมกับเอวาที่เป็นจุดกำเนิด ของชีวิตของเราทุกคน ผมเชิญชวนท่านทั้งหลายเข้าไปดูช่อง YouTube ชื่อ Understand Point Understand Together และร่วมกันเสวนาในวงกว้าง เพื่อที่จะร่วมกันพิสูจน์ว่านี่คือความแท้จริงหรือไม่ ในที่สุดแล้วเมื่อมนุษยชาติเข้าใจความจริงที่ปฏิเสธไม่ได้ นั่นคือ เส้นทางร่วม ที่มนุษยชาติจะไปสู่สันติสุขและสันติภาพอย่างสมบูรณ์ นี่คือจุดเริ่มต้น ของยุคใหม่ ยุคที่มนุษยชาติจะเข้าใจถึงรากฐานของชีวิตอย่างแท้จริง แล้วเจอกัน ที่ช่อง Understand Point Understand Together นะครับ